สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวกองทัพอากาศเตรียมบรรจุเครื่องบินรบขนาดเบาเข้าประจำการอีก8ลำเพิ่มศักยภาพกองทัพเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวนี้กันนะครับ กองทัพอากาศไทยนะครับกำลังเร่งเตรียมความพร้อมสำหรับการบรรจุประจำการเครื่องบินโจมตีแบบเบา TA6TH Wolverine จำนวน 8 ลำ ณ กองบิน 41 ฐานทัพอากาศเชียงใหม่โดยเครื่องบินฝูงใหม่นี้จะถูกใช้ในภารกิจสำคัญด้านความมั่นคงได้แก่การโจมตีทางอากาศการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดและปฏิบัติการลาดตระเวนตรวจการระยะไกลในพื้นที่ชายแดนซึ่งปัจจุบันได้เริ่มสนับสนุนภารกิจดังกล่าวทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือสำหรับเครื่องบิน AT6TH จำนวน 8 ลำจากสหรัฐอเมริกาวงเงิน 4,600 ล้านบาทเป็นโครงการผูกพันงบประมาณ 5 ปีระหว่างปี 2564 ถึง 2568 พร้อมอุปกรณ์อะไหล่ระบบสนับสนุนการฝึกอบรมและอุปกรณ์อื่นๆสำหรับ AT6TH ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจได้แก่การบินสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดการลาดตระเวนรบติดอาวุธการโจมตีทางอากาศการเฝ้าระวังการข่าวกรองและการลาดตระเวนการบินค้นหาช่วยชีวิตในพื้นที่การรบการสนับสนุนการบรรเทาสาธารณภัยการถ่ายภาพภัยพิบัติการสนับสนุนปฏิบัติการบินควบคุมไฟป่าและบูรณาการความร่วมมือในการสนับสนุนงานป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์แห่งชาติกับหน่วยงานอื่นๆโดยในวันที่ 7 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับกองทัพอากาศจะจัดพิธีบรรจุประจำการเครื่องบินโจมตีเบาแบบใหม่นี้อย่างเป็นทางการภายใต้รหัสเรียกขานบจ.8 หรือว่า AT6TH ณ กองบิน 41 ฐานทัพอากาศเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตอกย้ำความพร้อมในการป้องกันอธิปไตยและความมั่นคงตามแนวชายแดนของประเทศไทยสำหรับความเป็นมากองทัพอากาศไทยได้รับมอบเครื่องบิน 2 ลำแรกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เข้าประจำการที่ฝูงบิน 411 กองบิน 41 ฐานทัพอากาศเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ด้วยหมายเลข 41101 และหมายเลข 41102 จากนั้นได้มีการทยอยส่งมอบเครื่องบินจนครบ 8 ลำนะครับ สำหรับข้อดีของเครื่องบินดังกล่าวนะครับมีคนรีวิวใน YouTube ค่อนข้างเยอะลองไปหาชมเอานะครับถึงจะดูเป็นเครื่องบินใบพัดแบบเก่าแต่ถือว่ามีขีดความสามารถและสมรรถนะสูงสามารถติดอาวุธได้หลากหลายรูปแบบเทคโนโลยีสูงและค่าใช้จ่ายในการบินประหยัดกว่ารุ่นอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ถ้าไม่เกิดสงครามก็อาจจะมองไม่เห็นความสำคัญแต่จะไปซื้อเมื่อยามเกิดสงครามก็อาจจะทำได้ยากพร้อมไว้ดีกว่าไม่พร้อมนะครับขอบคุณข่าวจากไทยโพสต์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ